พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วคุยกับเพื่อนบ้าน ข่อยเอาผลไม้ให้ เพื่อนบ้านกันค่ะทุกคน ยาเน่
Nu kommer Nanna.
อะ
Oj. Oj, oj. Har du, har du beställt? Har du beställt? Kommer han? Ja, visst. Du får handla.
Nej, bara liten.
Bara lite.
Så, ja.
Det var mycket.
Nej, inte. Så jag ska vakna lite.
Ja, men jag måste ta vatten då.
มื้อนี้ข่อยเอา อ่า มันฝรั่งกับ อ่า แอปเปิลให้เพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็มักส้ม ทุกคนมื้อนี้ข่อยก็จะเก็บผักกันนี่ไปให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ นี่
Nej, han med gröna Cadillac, han köpte den.
นี่ค่ะ เพราะว่าข่อยถามเขาแล้วค่ะว่าเอาอยู่นะคะคันข่อยเก็บไปถ้าเขาบ่เอาข่อยก็ อ่า
Han, han bor nere då.
บ่อยากเก็บเพราะต้องถามเขาก่อนนะคะ ทุกคน นั่นแหละ งามงามค่ะ
Jag funkar inte på gråa heller. Nej, det får Sara. Han har tagit på en del delar på en elaapparat där. Sen fick jag i.
คนนะทุกคน งามงาม
Alla får tillbaka.
<coughs> เสียง <laughs> เสียงข่อยก็
Det kom in.
เป็น เป็นหวัดเป็นไข้บ่เซาจากเทื่อนะคะ
Ja,
เสียงก็
jag vet.
แหบๆ
Men man har ju, man har ju googlat sig fram. Här behöver man ju bara ringa nu. <laughs> Skicka ett sms. Ja, nej, det var ju jättebra. Det var ju Han visade hur jag skulle göra. Spola bort några nitar så får man ju in det. Han sa det kan man göra i regulatorn också. Men han, han gjorde på fel sida så det gick, bröt han ju sönder det. Allt plötsligt. Det är en jävla karl som flyger.
พุ่นน่ะทุกคนงามงาม เบิ่งดูค่ะทุกคน
Det får
พอดีพอดีพองามงามนี่นะคะ
kan köpa
หอมหอม
femton spänn.
มาค่ะทุกคนมาเก็บ
Det har jag jämt.
ผักกะชีหอมไปกินกับลาบนะคะยำกลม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 แซ่บค่ะทุกคน นั่นแหละ
Det får väl
อ่ะแค่นี้แหละ ทุกคนผักข่อยล่ะ งามตั้งแต่ อ่า
Alla.
อ่า สีหอมกับต้นกระเทียมนี่แหละค่ะ อันอื่นน่ะเบิ่งดู นะคะ หญ้าหลายหลายพุ่นละเมื่อวันเสาร์ค่อยๆจะลุก พยาบาลนี่ต้นดอกไม้เธอได้เหนียวฉันก็เลยว่าบ่แม่นต้นหญ้าข่อยว่าจั่งซี้ ทุกคนมาเบิ่งอันอันสตรอเบอรี่ข่อยกำลังแดงค่ะ เบิ่ง นะคะ นี่ค่ะ มีหน่อยๆแค่นี้แหละ แต่ว่าก็เป็นหมากขายอยู่ นะคะ
Du kan inte prata med växterna här.
Ja, jag pratar med อายุก็บ่า
Pratar du jordgubbar med?
<laughs> พยาบาลจะเว้ากับอันหยังข่อยว่าข่อยเว้ากับอันสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน นี่แหละ เบิ่งค่ะทุกคน อันเนี้ย เบิ่งนี่แหละ มีแค่นี้แหละ
Jag måste ta potatis och bönor, jordgubbar och
อ๋อ
potatis jättejobbigt.
อืม
Vi börjar gå och fixa kabel. Titta, de växer jättemycket här nu.
อืม อืม
Ha? Här, vi måste sätta tråd här så. Jag förstår inte vad det är med de här. Va?
Vet inte.
Nej. Det, det kanske inte tycker om jorden.
Kanske.
Den här är jättefin. En, en planta. Mm. Ja, chili är borta. Va? De planterar.
Ja, jag planterar jordgubbar men de inte bra, I think.
Nej, det är inga, de är döda. Det kan ju kasta. Det är ingen vatten i dem. Ja, det är därför de kastar dem.
Ja,
Va?
jättefin.
Jaha.
Jättefina.
Det är jättekonstigt.
Why, why, uh, uh, Janne kan
Det är jätte...
ค่ะตอนนี้ก็หดมันฝรั่ง แล้วก็หด ผักเรียบร้อยแล้วนะคะ เบิ่งดูค่ะหกคักหกแน่ เมื่อวันเสาร์ก็จะจัดการเสียหญ้านะคะทุกคน โอ้ยลูกเพื่อนบ้านให้ พาคือให้ <laughs> ให้คักแต่ ทุกคนเบิ่งดอกเดซี่ข่อยด้วยล่ะ งามบ่คะทุกคนป๊าดงามให้เบิ่ง งามงามค่ะ ทั้งนี้มันกระจัดกระจายมันก็จะบ่งามปานใดนะคะทุกคนแต่ว่าปีหน้าข่อยก็จะย้ายมาเยอะๆเลยค่ะ นั่นแหละให้มันสวยงาม เต็มหม่องนี้เลย แจกันก็สวยนะคะ เบิ่งดอกนี่บานบานหลายแล้วค่ะสวยสวย What's name honey?
Iris.
Iris ว่าซั่นค่ะ ดอกไม้นี่ชื่ออีริสพนาทุกคน งามค่ะงาม แน่
Och jag cannot eat.
Cannot eat.
Nej.
ไหนบุ่มมา we can inte äta เบิ่งดูค่ะ ทุกคนนี่ดอกเดซี่ดอกใหญ่ๆก็มีอยู่นี่ เบิ่งค่ะต้นใหญ่ดีแท้ นี่ค่ะแต่ก่อนบางนี้นะข่อยก็จะปลูกทานตะวันนะคะปีนี้ข่อยก็ปลูกมันแห่งบ่เกิดบ่รู้เป็นหยัง นะคะมีแต่หญ้า แต่ว่าดอกนี้งามงามค่ะทุกคน เบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่ง
Du kan tänka och Jannes blomma.
<laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งว่าบ้านเพื่อนบ้านน่ะดอกไม้งามงามไปถ่ายรูปแหม่ว่าซั่น ข่อยเลยมาถ่ายอันนี้ให้ทุกคนเบิ่งนี่ค่ะทุกคนอัน ดอกอัน กำลังจะบานนะคะลาเวนเดอร์ข่อยนะคะทุกคน นั่นแหละ โอ้ยมันสิเกิดให้ข่อยบ่ทุกคนว่าอันดอกไม้ที่ข่อยหว่านข่อยหว่านบ่เกิดดอกถ้ามันเกิดมันเกิดแล้วนึงเบิ่งดูมีแต่หญ้ารก เบิ่งเดือนหน้าคันฝนตกมานี่คันบ่เกิดก็จะให้พ่อใหญ่ฝรั่งตัดเลยตัดหญ้าออกเกลี้ยงเลยปีหน้าค่อยปลูกใหม่ หว่านใหม่ นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศบ้านนอกสวีเดนยามแลงนะคะข่อยยังบ่ทันได้กินข้าวแลงกับพ่อใหญ่หรอกค่ะ ตอนนี้ก็ทุ่มสิบห้านาทีแล้วค่ะสิเฮ็ดหยังสู่เลากินบุมื้อวานนี่ข่อยเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่ามื้อนี้อ่าได้ข้าวใหม่มานะคะข้าวใหม่นี่หมายถึงซื้อข้าวเจ้าหอมมะลิไหมพ่อใหญ่เลาสั่งข้าวหอมมะลิจากอเมซอน
Jaha.
นะคะ มาของก็มาฮอดมื้อนี้เอ้ยมาฮอดแต่เมื่อวานนี้นะคะข่อยก็จะหุงอ่าที่ไปซื้อร้านนั่นน่ะอ่าแต่ปีที่แล้วนะคะ ทุกคนถุงใหญ่ๆนะข้าวตัวมันเป็นข้าวของเวียดนามนะคะ
Mm. You buy everything från, från Amazon.
นั่นแหละ อืม
Alltihopa.
Yeah <laughs> พยายามว่า buy ทุกอย่างจาก Amazon <laughs> แล้วห่องใจเพื่อนบ้าน แล้วที่นี่นั่นแหละข่อยก็เลยจะลองหุงข้าวอ่าที่ซื้อมาใหม่นะคะข้าวอันนั้นน่ะมันจะแข็งแน่มันก็แซ่บอยู่เด้อค่ะทุกคน แต่ว่ามันเฮาเฮาน่ะต้องใส่น้ำเยอะกว่าเก่านะคะแต่ว่ามันบ่มีกลิ่นหอมเลยนั่นแหละ ก็เอาให้ไก่ให้ไก่ทุกมื้อทุกมื้อผสมกับอ่าหัวอาหารก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะนั่นแหละก็เลยจะอ่ากินข้าวใหม่มื้อนี้ <laughs> ทุกคนคันแม่นน่ะ ดอกเดซี่เต็มมา เต็มหม้องหันน่ะ จะงามคักเด้นี่ข่อยน่ะ จะเอาดอกเดซี่นี่ล่ะไปปลูกหม้องที่ข่อยหว่านน่ะ ดอกดอกไม้บ่ขึ้นนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วปีหน้าก็จะงามขนาดเลย แล้วก็ต้นอ่าดอกลาเวนเดอร์ข่อยที่ข่อยหว่านไว้แต่ปีที่แล้วนะกำลังอ่าเกิดนะคะน้อยๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งวันสิใหญ่บ่ก็จะพยายามขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าต้นอ่าลาเวนเดอร์น่ะมันหอมนะคะ ทุกคนแล้วก็ปลูกกับต้นอันนี้แจมไปนะคะ เบิ่งดูทุกคนข่อยมักมัก <laughs> ข่อยชอบชอบดอกอันนี้ค่ะข่อยว่ามันน่ารักดีนะคะ เบิ่งดูค่ะนี่ฝรั่งเริ่มผ่าฟื้นอีกแล้วค่ะทุกคน โอเค honey I go up I go up cook ris
Jaha. Okej, okej.
ที่ข่อยอยากปลูกดอกเดซี่ก็เพราะว่า อ่า มันเกิดง่าย มันรักษาง่ายเฮาบ่ได้รักษาอิหยังเลยค่ะทุกคน แค่เฮาปลูกไว้แล้วปีหน้าปีนี้สมมติว่ามันดอกมันเหี่ยวมันหยังมันตายแล้วปีหน้ามันก็เกิดคือเก่าเฮาบ่ต้องได้ไปซื้อไหนซื้อหยังมาอีกนะคะบ่ได้เสียเงินหลายเทื่อนะคะทุกคนคันดอกไม้อย่างอื่นปลูกน่ะอ่าถ้าเฮาบ่หว่านบ่หยังสิมันก็บ่เกิดนะคะนั่นแหละข่อยก็เลยอ่าคิดว่าดอกเดซี่นี่อ่างามโดนอ่างามกว่าแล้วก็ง่ายต่อการอ่าดูแลรักษาจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ ปาบัดนี้เฮาขึ้นไปเฮ็ดแนวกินนะคะ ให้พ่อใหญ่แล้วพาฟืนอยู่หั่นแหละ โอ้ย ก็ลืมเอาผัก ก็จะก็จะเอาผักนะไปล้างนะคะ แล้วก็ไปให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วแกก็เอาผักกาดมาให้ข่อยนะคะ ทุกคนสองถุงบักใหญ่เลย แล้วก็เอาเบี้ยดอกไม้มาให้ข่อยนำ